เออ
โอ้ย โอ้ชิกกี้ อัปเดตนี้นี่มันดีจริงๆเลยวู้
ใช่ไหมล่ะโอ้โหมีเครื่องนวดหลังมาให้ด้วยสุดยอดเลยเครื่องเบลเลอร์เลยเอ็นเจ
สุดยอดเครื่องนวดหลังอันใหญ่โอ้รู้สึกสบายหลังสุดๆไปเลย
เอ้ ย โอ้สุดยอดเลยใช่ที่ไหนกันเราเอ็นเจ
<laughs> เอาเฮ้ยไม่ใช่เหรอแล้วมันคืออะไรหนูกำลังนวดเพลินๆเลยเนี่ย
โอ้โหดูก็รู้ไม่ใช่หรอที่ป้ายเขียนเบลเลอร์เลยมันคือเครื่อง Daily Quest ยังไงเล่า
Daily Quest โอ้ยเครื่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยว่าแต่ว่าปุ่มนี้คือเอาไว้กดเหรอ
มันก็น่าจะเป็นคันโยกที่เอาไว้สุ่ม quest นะเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงอะเอ็นเจ
โอเคหนึ่งสองสามฮึบ
เฮ้ยจะปั๊บปั๊บ
โอ้ยจะปุ๊บ
ปั๊บอืมคันโยกใหญ่โอ้มาแล้ว
ว้า ของนายได้อะไร
ไหนไหนไหนดูซิโอ้โหมีตั้งสาม quest เลยอะเอ็นเจเหมือน quest แรกของฉันเนี่ยจะเป็น quest ที่ต้องถูกกวางไล่อะนะ
โอ้โหถูกวางไว้มันง่ายจะตายอะของฉันเนี่ยให้เอาแบบว่าแปรงทาสีอะไปไปทาสีพวกเฟอร์นิเจอร์อะยากจังเลยแล้วแปรงทาสีนี่นะโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย quest แรกมาก็ไม่ง่ายนะแฮะ
โอ้ยไม่ง่ายของฉันนะยากอ่ะ
ไหนดูอันที่สองซิของฉันคืออะไรเนี่ยโอ้อันนี้ง่ายฮะ เอ็น เจ แค่เติมเติมถ่านไฟฉายด้วยแมงกุจิอ่ะ
โอ้เหรอของฉัน quest ที่สองเหมือนจะต้องไปเคลียร์ stronghold นะสิ
โอ้นั่นก็เอาโอเคอยู่ไม่ยากเท่าไหร่
ก็ ก็เรียกว่าง่ายหรือยากดีล่ะ
เอาแหละและอันสุดท้ายคืออะไรล่ะเนี่ยของฉันเหมือนว่าจะต้อง craft helmet หรือก็คือหมวกกันน็อกอะนะ เอ็น เจ โห
โอ้ยคล้ายๆฉันเลยของฉันก็ craft หมวกเหมือนกันแต่ว่าต้องเป็น craft หมวกใน snow biome อ่ะก็คือหมวกกันหนาวอ่ะ
โอ้หมวกกันหนาวระดับไหนอะ เอ็น เจ
เออเหมือนบอกว่าจะให้ craft หมวกที่อุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นหมวกหมีหรือเปล่าโอ้ย
โอ้โหอันนั้นไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
ลาก่อนล่ะฉันมันมีรีไหมเนี่ยขอใหม่ได้ไหมไม่เอาอันนี้อ่ะ
เฮ้ยดูเหมือนว่าจะไม่มีรีนะ quest เนี่ยมันจะ reset ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งตอนนี้เราเหลือเวลาทำอีกสิบแปดชั่วโมงด้วยกัน
โอ้โหจบกันเครียดเลยฉันโอ้โห quest ของฉันมันยากกว่าของนายตั้งเยอะชิกกี้
และนี่นะครับคืออัปเดตใหม่ในสัปดาห์นี้อัปเดต quest รายวันเก็บเพชรกันรัวๆ
เงยใช้แล้วเก็บเพชรกันรัวๆตาเหลือกตาโปเลยล่ะจังหวะนี้เนี่ย
ว่าแต่ไอ้เจ้าไฟที่มันมาพร้อมกับรางวัลเนี่ยมันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เอ็น เจ
เอยอันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไฟคืออะไรอาจจะทำให้แบบว่าแคมป์ไฟของเรามันแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าไฟสีส้มๆอ่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราก็ต้องไปลองดูกันเลย
โอเค
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
ใช่แล้วแล้วก็สำหรับพวงกุญแจชิกกี้เจกวางเดอะ Edition จะเติมสต็อกอีกทีใน สามสี่ วันข้างหน้าน้องๆคนไหนที่กำลังรออยู่ก็รีบไปซื้อเลยแต่ว่าตอนนี้ เอ็น เจ หมดแล้วเพราะฉะนั้นรออีก สามสี่ วันแล้วมาเจอกันเลยนะ
เอาล่ะแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลย let's go bro
Let's go
พวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจกวางเด๋อสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับทุกคน
เอาละชิกกี้เอานี่ นายมันจะยืนเหม่ออยู่ได้นี่ ฉันหาอุ้งเท้ากระต่ายมาให้แล้ว
เฮ้ยโอ้โหเผื่อฉันด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้โอ้โหฉันโชคดีมากเลย
สุดยอด เธอเล่นเป็นอาชีพอะไรอะวันเนี้ย
ฉันเล่นเป็นนักเผาเนื้อ
โอ้ bandit เหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
เรียกเป็นนักเผาเนื้อไปซะแล้ว
ก็แน่นอนนะสิเอาล่ะชิกกี้เร็วนายต้องเร่งมือแล้วนะได้เล่นอาชีพอะไรอ่ะ
ฉันเล่น assassin นะวันนี้
อ้าวเป็น assassin เลยงั้น
ถูกต้องแล้วนี่ชื่อเรียบร้อยเติมแคมป์ไฟ
สุดยอด งั้นเดี๋ยวฉันช่วยเติมแคมไฟด้วย นิดหนึ่งก็แล้วกัน
เอาแหละขยายแคมป์ไฟเสร็จก็ออกตามหาของกันดีกว่า
อุ้ยโชคดีจังเลยนี่จะเจอไฟฉายร่วงอยู่กับพื้นอืม
โอ้ยฉันจะต้องเติมไฟฉายนี่นะวันเนี้ยฉันลืมไป
โอ้ใช่แล้วชิกกี้อู้ฉันดวงดีมากเลยฉันได้หนังหมาป่าแล้วด้วยอ่ะ
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวฉันกำลังล่างนี่ไงฉันก็ได้แล้วเหมือนกันฉันมาแบบว่าช่วยเด็กอ่ะ
อุ้ยพวก อุ้ยพวกเราดวงดีกันจัดเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โหฉันได้หนังหมาป่าสองอัน
โอ้ยฉันก็ได้หนังหมาป่าสองอัน
เอามาทำไมเยอะแยะเดี๋ยวฉันไม่เข้าใจ
งงแล้วเหมือนกันว่าวันนี้หนังจะ drop ง่ายเกินไปไหมเนี่ย
นั่นสินะว่าแต่ quest ของเราคืออะไรนะ เอ็น เจ เธอจำได้ไหมอะ
quest ของฉันคือฉันจะต้องเอาอันแรกเลยคือต้องเอาแปรงทาสีไปไป paint เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะ
ส่วนของฉันอ่ะคืออะไรนะฉันลืมไปแล้ว
ของนายเหรอ ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> โอ้ยโอ้ยอันนี้คือข้อเสียนะครับหนึ่งอย่างเลยคือน้องๆอาจจะต้องถ่ายรูปไว้ว่า quest ของเราคืออะไรไม่งั้นอาจจะลืมแบบนี้ได้
ใช่เพราะว่าชิคกี้กระจอก
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะต้องอัปเดตมาแก้แล้วแหละตรงเนี้ยว่าแบบว่าเข้าเกมมาต้องเห็นว่า quest คืออะไรนะ
โอ้จริงด้วยแฮะเหมือนตอนที่แบบว่ามีมุมขวาบนเลยเงี้ยเปิดมาเป็นสมุดหรืออะไรสักอย่าง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราลืมแน่นอนว่าเราต้องทำอะไร
ก็นั่นนะสิ
ตะโกนบอกแอดมิน ซี เอ็น เจ บอกพวก dev ซีให้แก้
โอ้ได้เลยอ้ำอ้ำเอ้ยแก้หน่อยอยากได้ quest ในเกมอยากเห็นว่าหรือมี quest อะไรบ้าง
เออ
เดี๋ยวก็ได้ยินแล้วล่ะฉันว่าโอ้ยชิคกี้ฉันเจอฉันเจอ
เจออะไรเอ็นเจ
เจอหิ่งห้อยของนายฉันดูดอ่ะ
เอาเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวหิ่งห้อยหมด map ฉันไม่มีเอาไว้ทำ quest นะ
เดี๋ยวเอ้ยดูดตัวเดียวก็พอละมั้งนายอ่ะ
อ๋อฉันจำได้แล้วโอ้โหเห็นเจ้ากวางแล้วฉันจำได้เลยฉันต้องโดนกวางไล่นี่นะ
โอ้ easy
มาเลยเจ้ากวางมาโอ้โหตอนนี้ฉันวิ่งแข่งกับกวางแล้วเอ็นเจอ้าว
คืนแรกชิกกี้คืนแรกกวางยังไม่ห้าว
โอ้โหนี่ฉันห้าวก่อนกวางแล้วตอนนี้
โอ้นายต้องใจเย็นๆนะง่ายจังเลยนะนี่ฉันต้องไปเคลียร์ stronghold ด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเอ็นเจเดี๋ยวฉันช่วยฉันเอา assassin มา
โอ้โอเคงั้นก็ง่ายๆ easy easy
ก่อนอื่นเลยขอ craft แผนที่ก่อน
ว่าแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยมีว่าแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยมีฐานเลยอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเอ็นเจเธอเจอ stronghold แล้วเหรอ
ฮะโอ้ฉันก็ไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้ฉันเดินเฉียดมาฉันไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เอาเฮ้ยเดินผ่าน stronghold ไม่รู้ตัว
เห็นไม่ชัดนะสิโอ้ยอย่าตามฉันได้ไหมเจ้าหมาน้อยฉันแค่เป็นคนคนหนึ่งอะที่มาหาถ่านเก็บเฉยๆในป่าโอ้ฉันเจอโรงนาด้วยไปแล้วโรงนาต้องมีถ่านแน่เลยอุ้ยโรงนามีถังน้ำมันชิกกี้
เยี่ยมเลยเอ็นเจ
อุ้ยสองถัง
โอ้โห เติมแคมป์ไฟกันช่ำๆคุณลุงมาให้แลกของแล้วนะ
ช่ำช่ำ
เอ็น เจ อย่าลืม
โอเคได้เดี๋ยวฉันเรียกอุ้ยฉันเจออีกถังหนึ่งโอ้ยเปิดกล่องเจอสุดยอดไปเลยวันนี้พวกเรา
โอ้ my god ดวงดีดวงดี
ดวงดีอะเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
จะได้เอาเวลามานั่งโฟกัสกับ quest ยังไงล่ะ
ใช้เวลารีบเติมแคมป์ให้เต็มกันก่อนเลยดีกว่า
แล้วโชคดีด้วยนะเนี่ยได้เป็น map หิมะซะด้วย
โอ้เจ๋งแจ๋วเลย
ฉันจะทำ quest ให้เสร็จในในเนี่ยแหละในรอบเดียวนี่เลย
โอ้เธอโชคดีมากเลยเนี่ยเปิดมาเจอแบบว่า map หิมะตรงกับ quest ของเธอพอดี
ใช่แล้วว่าแต่จิกกี้อุ้งเท้ากระต่ายฉันอยู่ไหน
อ้าวไอ้ที่เธอวางไว้ให้ฉันไม่ใช่ของฉันเหรอ
เฮ้ยของนายถูกแล้ว
อะโถเอ้ยตกใจหมดเลย
อะละลุงฮาบขอแลกถุงหน่อย อะละลุงฮาบขอแลกหวานหน่อย
เอ็นเจเธอจะต้องไปโซนหิมะเพราะฉะนั้นเธอจะต้องฆ่าพวกกระต่ายเพิ่มนะเนี่ย
ใช่แล้วอู้อ้าวอ้าวอ้าวฉันจะต้องหาสิ่งที่เรียกอุ้งเท้ากระต่ายเพิ่มโอ้ฉันได้มาแล้วหนึ่งเฮ้ยอุ้งเท้ากระต่ายใช้เยอะไหมอะสองอันนะเปล่า
ใช่แล้วสองอัน
โอ้ฉันได้แล้ว
ไวจัดเลย เอ็นเจ
ไวจัดๆเลยต่อไปฉันจะไปไล่จัดการเจ้าพวกหมาป่าหิมะ
โอ้ฉันเจอไฟฉายตกอยู่ได้แล้ว
มาดิครับขอที่อบอุ่นหน่อยป้าบมาแล้วโอเคสัมผัสได้ถึงความเย็นเล็กน้อย
โอ้นี่เธอก็ได้แบบว่าหมวกขั้นหนึ่งมาแล้วสิ
ใช่แล้วล่ะ
เหลือแค่สามขั้นเท่านั้น เอ็น เจ
อืมนั่นนะยากสุดเลย
เอ๊ะแต่จริงๆเธอสามารถข้ามไปขั้นสุดท้ายได้เลยนี่นา
ข้ามไปเลยก็ได้ว่าฉันได้นางหมาป่ามาแล้วอ่ะทำไมวันนี้ทุกอย่างมันดูง่ายผิดปกติอะชิกกี้นะว่าไหมอะ
นั่นสินะเหมือนทุกอย่างจะเป็นใจ
เก็บเชื้อเพลิงก่อน
โอ้นี่ได้เชื้อเพลิงอีกแล้วเนี่ย เอ็น เจ
เฮ้ยโอ้ตายแล้วอย่างนี้พวกเราต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย
ใช่ไหมเหมือนเป็นลางแบบว่าลางที่โชคดีเกินไปจะเจอโชคร้ายตามมา
ก็นั่นนะสิ
หรือเราอาจจะคิดมากไปเองเราอาจจะโชคดีก็ได้วันนี้
เราก็อาจจะโชคดีจริงๆนั่นแหละ
โอ้เจอปืนครบทุกอันแล้วสุดยอดเลยเชื้อเพลิงอีกแล้วโอ้ my god
เฮ้ยฉันได้หนังหมาป่าฟ้ามาแล้วด้วย
โอ้ยโอ้โหดวงดีทุกอย่างแปลกๆ
บ้านะ
เอ็น เจ
ฉันว่า
ฉันว่าเราจะต้องเจออะไรที่มันแบบว่า
อืม
ทำให้เราตายแน่ๆเลย
เป็นไปได้ที่สุดเลยอ่ะเขาปรับเรทให้มันแบบว่า drop ง่ายขึ้นอย่างนี้เหรอ
โอ้โหฉันเจอแบบว่าดงคลังปืนด้วยคลังเก็บปืนสุดยอด
ประเด็นเลยคือนายได้ไปแล้วแต่ฉันยังไม่ได้เลยอ่ะปืนนะฉันได้แต่กระสุนเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเธอก็ได้ฉันมั่นใจเพราะวันนี้เราดวงดี
เออเจ้าหมาป่าไม่ใช่ต้องบอกว่าเจ้าจิ้งจอกสิจิ้งจอกน้ำแข็งขาดอีกหนึ่งอันเองเนี่ย
โอ้ยแล้วคืนนี้ไม่มีตัวอะไรมาไล่เราด้วยเนี่ย เอ็น เจ
ว้าทุกอย่างมันจะราบรื่นเกินไปไหม
แต่ฉันอยากเจอกวางไล่ quest ของฉัน
โอ้จริง <laughs> แต่ชิกกี้นะจะได้เจอกวางไหมเนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นเจ้าโลคูกนะสิ
เอ๊ะมันก็น่าจะมีกวางสลับมาด้วยหรือเปล่า
ฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าสุดท้ายเลี้ยวไม่มีกวาง
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ็น เจ
ฮะ
มันยังมีงานเทศกาลฮาโลวีนอยู่เลยนี่นา
มีสิชิกกี้ฉันเดินผ่านเขาวงกตอยู่
โอ้นี่มันหมดฮาโลวีนแล้วแต่ว่าเขายังไม่เอาออกเหรอเนี่ย
เหมือนเขาจะไม่ได้เอาเขาวงกตออกนะชิกกี้
อ้าวเฮ้ยนี่มันหมดฮาโลวีนปลอมหรือเปล่าหรือเขาลืมเอาออก
เออนั่นสิ <laughs> ไอเล่นต่อ
<laughs> ให้เล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งหรือเปล่าเสียดายของ
สวยแล้วชิกกี้
เฮ้ยโดนอะไร เอ็นเจ
ฉันหนาวอ้าฉันตาย นี่ไงความสวย
โอ้ my god เดี๋ยวฉันไปช่วยนะ เอ็น เจ ว่าแต่เธออยู่ในเขตหนาวลึกหรือเปล่า
ไม่ลึกเลยชิกกี้นิดเดียวจะออกแล้วมีหมีอยู่ตรงข้างๆร่างของฉันเพราะฉะนั้นนายต้องระมัดระวัง
เดี๋ยวฉันจัดการหมีก่อนเลยแล้วกัน
โหยนายได้ปืนแล้วอ่ะฉันยังไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วฉันได้ปืนได้ปืนมาแล้วนี่เรียบร้อยหมีก็หมีเธอ
ไม่มีหนัง drop เลย
ไม่มี เอ็น เจเสียใจด้วยฉันมาช่วยแล้วเอาแหละคืนชีพซะเอื้อหนาวไปแล้ว
วาย อุ้ยนายหนาวได้หนาวไวมากเลย
ใช่แล้วฉันไม่มีหูกระต่ายนะ
ตื่นมาฉันก็ยังช็อตอยู่เลยนะเนี่ยสิ่งที่ฉันต้องหาก็คือปืนเพราะว่าฉันไม่มีปืนเลยอ่ะไม่อย่างนั้นจัดการเจ้าหมีนั้นยากแน่เลย
เอ็น เจ ฉันเจอบ้านตกปลาแล้ว
ว้าวโอ้โหฉันลืมไปเลยว่ามี quest นั้นด้วย
เอ๊ะเธอต้องการที่ที่เพ้นสีใช่ไหมอ่ะ
ใช่มีที่เป็นสีไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งเอ๊ะ เอ็น เจ ไม่มีที่เพ้นสีในนี้
อ้าว no เดี๋ยวนะขอนึกก่อนย้อนความจำแป๊บนึงนะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ๊ะที่เพ้นสีอาจจะอยู่ตรงที่เลี้ยงสัตว์หรือเปล่า เอ็น เจ
อ้าไม่ไปได้
ที่อัปเกรดขลุ่ยอะไรโอ้เดี๋ยวนะโอ้โอ้โอ้ฉันเจอฉันเจอกล่องดำอยู่ในบ้านโอ้ my god
อู้ อู้ดีอะนายชิกกี้นายดวงดีมากเลยอ่ะ
นี่ไงเรากล่องดำสุดเจ๋งไหนดูซิจะได้อะไรจากกล่องดำใกล้บ้านเราช่วยปั๊บพึบโอ้โหปืนลูกซอง
ว้า
โอ้โหนี่ฉันมีปืนครบทุกอย่างในเกมแล้วเนี่ย
แล้วทำไมจะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยอ่ะ
เธอได้เชื้อเพลิงเยอะไง เอ็น เจ
ก็จะไม่ได้อยากได้เชื้อเพลิงจะอยากได้อาวุธอาวุธได้ยินไหมอาวุธเอาล่ะมาลองเปิดดูดีกว่าเผื่อจะได้สิ่งที่เรียกว่าปืนไรเฟิลโอ้ยฉันเก็บกระสุนมาเยอะอยู่นะแต่ยังหาปืนไม่ได้เลยโอ้โหได้บูปินมาซะงั้นโอ้ยทำไงดีอะชิกกี้จะไม่มีปืนเลยอ่ะ
เฮ้ย
มีทุกอย่างให้เธอแล้วไม่เจอเชื้อเพลิงอีกแล้วอ่ะ
เยี่ยมเลย เอ็น เจ ตอนนี้แคมป์เนี่ยใกล้เต็มสุดๆไปเลยนะ
ไม่เก็บได้ไหมอ่ะฉันอยากได้ปืนอ่ะโอ้ได้ปืนแล้วโอ้โห ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยเปิดกล่องมาจะได้อะไรโอ้ได้ปืนซ้ำปืนปืนซ้ำแบบซ้ำซากมาก
นี่ไงเธอบ่นว่าไม่ได้ปืนสักทีเธอก็เลยได้ปืนรัวๆไง
แปลกๆโอ้ยมากัดอย่ามากัดฉันอย่ามากัดฉันเหมือนจะเจอแคมป์เด็กอยู่ใกล้ๆด้วยนะเนี่ยโอ้ยชิกกี้ฉันโดนไล่ทำไมนายไม่โดนไล่วิ่งออกมาเร็วชิกกี้
โอเคฉันออกจากแคมป์แล้ว เอ็น เจ ตอนเนี้ย
โอ้ช้าพอดีอดเลย
เอาเฮ้ยโอ้โหภารกิจฉันไม่ครบสักทีเนี่ย
ให้ตายเถอะฉันโดนไล่แทนนายแล้วเนี่ย
เอ็น เจ ว่าแต่เธอยิงอาหารทิ้งไว้ที่ไหนเยอะๆบ้างฉันหิวจังเลย
แค่ที่มะเลยพวก
นี่ฉันอาจจะต้องทำการคราฟเสื้อกันหนาวบ้างนะเนี่ย
ใช่แล้วชิกกี้นี่ฉันกำลังไล่จัดการเจ้าพวกหมาป่าหมาป่าอีกแล้วเจ้าพวกจิ้งจอกหิมะอยู่เพราะว่าขาดอีกหนึ่งอันนะจะได้แบบว่าอยู่ได้นานขึ้น
เอาแหละฉันมีหูฟังใส่แล้วสบายใจ
เฮ้ยได้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วมาเดี๋ยวฉันช่วยหาเอ็น เจโช
ช่วยฉันที
นี่ไงได้แล้วหนังจิ้งจอก
เฮ้ย ไวเกิลนายอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฉันอยู่ที่คราฟเลย เอ็น เจ มาเร็วมาเร็ว
โอเคจัดไปฉันพาเพื่อนมาด้วยประมาณสิบล้านตัวได้โอ้ no ชิกกี้ช่วยฉันด้วยฉันหนาว
โอ้ไม่นะ เอ็น เจ
โอ้ no มีเป็นล้านตัวเลยโอ้ no
โอ้โหแล้วเธออยู่ไกลมาก
ว้า
เอ็นเจ
ชิกกี้ จะตายแน่โอ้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 จะรอดโอ้ได้หนังหมาป่ามาเพียบเลยทางจิ้งจอกเพียบเลยทีนี้
ไหนมีเผื่อฉันหรือเปล่าฉันมาแล้ว
นี่นี่นี่ชิกกี้มีกันหนึ่ง
หนึ่งอันโอ้โห ฉันก็อยากได้ชุดที่มันกันหนาวดีๆบ้างนะเนี่ย
เก็บอีกกี่หนังอะชิกกี้อีกอีกหนังเดียวก็ได้แล้วมั้ง
มันใช้กี่หนังไงเอ็นเจ
สามหนัง
ไม่ใช่มีแค่หนังเดียวเอง
โอ้ใครยังชั่วก็ฉันมาอยู่ที่บ้านอบอุ่นแล้วนะชิกกี้
ว่าแต่บ้านเอสกิโมนี่อบอุ่นไหมอะเอ็นเจ
เอสกิโมเหรอไม่แน่ใจ
ไม่อุ่นเอ็นเจไม่อุ่นโอ้ยฉันหนาว
โอ้ my god ไม้บ้านคาบอ่ะโอ้ยเจอพี่ใหญ่ซะงั้นไอ้ตายเหอะสวยชะมัดเลยฉัน
เฮ้ยเอ็นเจฉันเห็นเธอโดนหมีไล่
ใช่นั่นฉันเองโอ้ยแต่ว่าฉันมีของแล้วนี่นะอืม drop มันเลยสิว่าแต่เจ้าเจ้าหมีนี่ใช้หนังเยอะไหมอ่ะ
ฉันช่วยยิงเอ็นเจนี่โอ้โหฉันมี sniper
ไม่ช่วยกันยิงอะงงสับสน
อืมดอกไหม
โอ้โหย ไม่ไม่เลย
เอ็นเจเธอมีหนังหนังจิ้งจอกเท่าไหร่โอ้เจ๋งแจ๋ว
นี่ จะมีสามหนังพอดี
โอ้โหของเยอะซะด้วย
ว้าโอ้โหเรียบร้อย
เอาแหละฉันก็มีสามพอดีเป๊ะโชโชโช
โอ้โหนายมาทีหลังแต่ว่านายได้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่แล้วดี
ว้าท่านนี้พวกเราก็ยืนในเขตหิมะได้นานขึ้นสุดๆไปเลย
ไว้แต่ quest ของฉันก็ยังไม่สำเร็จเหมือนเดิมไอเอ็นเจ
ก็นั่นนะสิ
เจ้าหิ่งห้อยนี่มันหายากกว่าที่คิดนะเธอรู้ไหม
อ๋อฉันดูดไปตั้งแต่หลายวงแล้วอะชิคกี้
โอ้ my god ฉันต้องดูดตั้งห้าสิบดวงเลยนะเธอรู้เปล่า
เอาเหรอห้าสิบเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้ายฉันไม่รู้ว่าชิกกี้โทษทีนะ
โอ้ยกวางมาแล้ว
โดนไล่
มาเลยโอ้โห
คงไม่ได้หมายถึงว่าต้องโดนเจ้ากวาง speed ไล่ใช่ไหม
เอออาจจะต้องเป็นกวางหิวไล่หรือเปล่า
เป็นไปได้
ให้ตายเถอะโอ้โหโหดร้ายเกิน
เอาละตอนนี้ฉันมีกระเป๋าใหญ่ไซส์บิ๊กป้อมแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปที่ฉันจะทำก็คือการไปหาแปรงแปรงอยู่ไหนเนี่ย
เธอจะต้องเอาไป paint เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าฉันยังหาแปรงไม่เจอเลยชิกกี้นายแลกกับคุณนางฟ้าไปหรือยังอ่ะ
อย่าง
นี่คุณนางฟ้าอยู่แถวๆฉันพอดีเลย
ฉันขอกินเนื้อหน่อยเอ็นเจ
ได้เลยจัดไปหนึ่งคำโอมากาเสะ
โอ้ยเตาย่างเตาย่างเนื้อเคลื่อนที่
คือฉันเองมีประโยชน์สุดๆไปเลยเอ๊ะหรือว่าเจ้าแปรงสีนั่นจะอยู่ที่นี่ฮัลโหลมีแปรงไหม ไม่เห็นมีเลยอะชิกกี้
เอาเฮ้ยที่นั่นก็ไม่มีแปรงสีเหรอเอ็นเจ
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยอะคุณคุณว่าเหมือนไม่ใช่อยู่ที่บ้านตกปลาเหรอ
แต่บ้านตกปลาฉันก็ไปดูมาแล้วไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะ
เอาแหละเติมหิ่งห้อยสองตัวสามตัว
คืออะไรอะชิกกี้ฉันยืนฉันอยู่เฉยๆเจ้านกฮูกมันบินลงมาแล้วก็โกรธฉันเลยอะ
โอ้โหนี่ฉันจะต้องเปิดไฟฉายไว้ตลอดเวลาเลยนะเนี่ยเอ็นเจ
ใช่นะสิไม่อย่างนั้นนะเติมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วโอ้นี่ไงเจอตรงหิ่งห้อยอีกอันหนึ่งแล้ว
ถึงแน่นอนแต่ประเด็นคือของฉันนี่สิคืนพรุ่งนี้เราไปบุก stronghold กันดีกว่าชิกกี้
ได้เลย เอ็น เจ โอ้นี่ไงเวลาเติมเติมหิ่งห้อยแล้วมันมีขึ้นขวาบนด้วยนะว่าแบบบวก quest อะไรเงี้ยหมายความว่า quest กำลังใกล้จะสำเร็จอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปได้นี่ของฉันยังไม่เสร็จสัก quest เลยนะ
โอ้ฉันเห็นเจ้านกฮูกกำลังวิ่งชนเสา
เออใช่ฉันเองนี่แหละจู่ๆก็แบบโกรธกันเฉย
<laughs> เฮ้ย โอ้ my god หิ่งห้อยหาย
อ้าวเช้าแล้วยังง่อยหายเลย
มาเลย เอ็น เจ Stronghold อยู่ตรงไหน
อ้าวพูดบอลลู
ดูสิทางนี้ทางนี้เอาอะไร เอ็น เจ มาเจอกันที่ Stronghold เลยฉันอยู่หน้า Stronghold แล้ว
ได้เลยฉันก็อยู่ตรง stronghold เหมือนกันแต่ว่าฉันกำลังเปิดกล่องอยู่แถมมีบ้านพยาบาลด้วยเดี๋ยวขอเติมของก่อนแล้วกันนะชิกกี้อุ้ย ได้ ไวไฟ แล้วก็ไฟฉายใหญ่ฉันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
ฉันบอกเลยฉันพร้อมลุย stronghold มากเพราะตอนนี้ฉันมีทั้งคุณในปืนลูกซองปืนยาวแล้วก็ปืนสั้น
ว้า ส่วนฉันมี bandage bandage med kit อืมเป็นไงล่ะ
โอเคอย่างน้อยๆถ้าฉันตายเธอก็ชุบฉันได้
น่าจะฉันเนี่ยแหละนายต้องชุบฉันมาเลยพวกลุยเลย
โอ้ my god อื้อหือโผล่มาทีเดียวเยอะจังเลย
นี่นี่
เก็บไปทีละตัวเอ็นเจอย่าไปกลัวอุ้ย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 โอ้โห
มา จิกกี้นั่นเพื่อนนายเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนฉัน
อุ้ยเดี๋ยวดับกระสุนซะด้วยจ๊บปุ๊บอันนี้ไม่อยู่ตรงนี้แอบอยู่นะฉันเห็นหมดเลย
ยอโชโชโช
ว้าสุดยอดชิกกี้
โชนี่ไงโอ้โหนักเลงตัวจริงกระทิงแดง
เหลืองแล้วเหลืองแล้วเลือดนายน่ะ
เออนี่อย่าไปกลัว
โหกลัวหน่อยเถอะให้ตายเถอะเอาล่ะฉันยิงไว้ให้ครึ่งหนึ่ง
นี่ฉันใช้ปืนพกยิงได้ชิวๆ
ว้าวเรียบร้อยชิกกี้พวกเราได้ทีมเวิร์กกันสุดๆไปเลย
โอ้ก็แค่ stronghold กระจอกกระจอก
โอ้ก็จริงแฮะเอาล่ะฉันขอเปิดกล่องดำก็แล้วกันนะปุ้ง
เป็นไงได้ไร
นายคุณนายอ่ะ
เฮ้ยคุณนายก็โหดแล้วเอ็นเจ
ก็จริงของนาย
เอาละเก็บกลับบ้านดีกว่า
ยังขอเปิดกล่องเพชรอีกหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยเท่านี้ภารกิจหนึ่งอันของเธอก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลยแต่ก็หวังว่าจะสำเร็จนะ
เอาแหละฉันได้ไฟฉายใหญ่มาด้วย
ว้าวนายวันดุนดวงดีมากเลยอะชิกกี้
ทีนี้ฉันก็จะสามารถเติมแบบว่าเติมไฟฉายได้แบบชิวๆ
โอเคงั้นภารกิจของฉันต่อไปคือการหาแปรงทาสี
ว่าแต่จะไปหาที่ไหนละเดียเอ็นเจ
ฉันว่าจะลองเข้าไปดูในบ้านนั้นดูอะชิกกี้บ้านตีของอะมันอาจจะต้องคาบหรือเปล่าเฮ้ยฉันก็จำไม่ได้แล้วสิโหยไม่ได้แบบใช้พวกแปรงทาสีนานเกินไปอะ
เอาแหละคืนนี้ฉันรอกวางไล่เลย เอ็น เจ
จัดเลยบอกว่ามันจะไม่เลือกฉันนะ
ตอนกลางคืนแล้วฉันพร้อมวิ่งฉันพร้อมวิ่งบอกเลย
ฉันไม่พร้อมบอกเลยไปเลือกชิกกี้อย่ามาเลือกฉัน
ไอตอนอยากจะให้มันมาไล่นี่มันไม่มาสักทีเอ็นเจทำไงดี
อาจจะต้องแบบว่าร้องเพลงไก่ย่างถูกเผาเฮ้ยมาเปล่า
ไก่ย่างถูกเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไหนอะได้ยินแต่เสียง เอ็น เจ
เอ๊ะมาหาใครอะ <laughs> ไม่ใช่ฉันใช่ไหม
มันอยู่โอ้อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอ เค
มาเลยเจ้ากวางทางนี้ทางนี้ทางนี้ชึบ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 
งั้นแปลว่าตอนนี้ฉัน
ไม่หรือเปล่าลากแบบนี้หรือเปล่าปูดปูดปูดนี่คือวิ่งสุดใจแล้วเนี่ย เอ็น เจ
โอ้ยชิกกี้ฉันเห็นหิ่งห้อยเต็มไปหมดเลยนะเติมเต็มหรือยัง
โอเค quest complete แล้วมันขึ้นว่า quest complete ขวาบน เอ็น เจ
ฉันไม่เห็นเลยอะตอนฉันเคลียร์ stronghold ไม่เห็นมันขึ้นเลยอะอย่าบอกนะว่าฉันต้องแบบว่าลุยแบบเดี่ยวอะไรเงี้ยเปล่าหรือว่าฉันไม่ทันสังเกตเดี๋ยวว่ากันละกันงั้นเดี๋ยวฉันไปทำแบบว่าคราฟหมวกที่อุ่นที่สุดก่อนกันแล้วกันนะ
โอเคส่วนของฉันต้องไปเติมอ่าไฟฉาย
โอ้ยฉันเห็นตอนเดินมาเพียบเลยชิกกี้หิ่งห้อยเป็นร้อยเลย
โอ้โหแล้วเช้าพอดีอย่างเซ็ง
เรียบร้อยเลยนะอดไปมาเลยเจ้าหมีฉันจะจัดการแกเองเย้ได้มาแล้วหนึ่งวู้ฮู้ชิกกี้ฉันได้มาครบแล้วโอ้โหกว่าจะครบไปตายเหอะเลือดตาแทบกระเด็นต้องรีบไปต้องรีบไปอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
เฮ้ยนี่เธอได้ของครบแล้วอย่างนั้นเหรอในการคราฟหมวกที่อุ่นที่สุดอะ
ใช่แล้วชิกกี้อ้อหูช็อตพอดีเลยฉันหวังว่าโอ้ปุ้ง ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดีอะบอกตรงๆว่าไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมุมขวาไม่เห็นอะไรเลยชิกกี้หรือว่า quest ฉันมันไม่จริง
เฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เอ็น เจ
หรือว่าหมวกนี้มันยังไม่อุ่นที่สุดอย่างนั้นเหรอ
หมวกที่อุ่นที่สุดแล้วแล้วแล้วมันคืออะไรหมวกที่อุ่นที่สุดอะมันก็ต้องเป็นอันนั้นหรือเปล่า
เงยก็นั่นนะสิ
ส่วนของฉันเนี่ยจะจะต้อง craft หมวกแมมมอสเอ๊ะหรือว่าหมวกแมมมอสคือหมวกที่อุ่นที่สุดเหรอ เอ็น เจ
ไม่นะมันเขียนเอาไว้นี่นะว่าให้แบบว่า craft a warm made hat in the snow biome มาไม่ใช่แบบว่าให้ไป craft ที่ตรงนั้นสักหน่อยนี่นะแต่ประเด็นคือไม่ว่าจะ quest ไหนมันก็ไม่ขึ้นว่าแบบว่ามีสีเขียวขึ้นเหมือนของนายเลยอะ
อย่างนั้นเหรอ
ยังไม่มีขึ้นเลยสักนิดเดียว
มันอาจจะสำเร็จแล้วจริงๆหรือเปล่าแต่ว่า
มันบากกระเบาเนี่ย
อาจจะบั๊กหรืออะไรฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ฉันฉันหาแปรงทาสีเจอฉันก็จะได้ทำ quest สำเร็จและครบแล้ว
ส่วนของฉันก็คืออ่าเติมหิ่งห้อยให้ไฟฉายของฉันเสร็จแล้วก็ craft หมวกแมมมอสก็ครบแล้วเหมือนกัน
เป็นไหมน้องๆช่วยกันเป็นนะนี่หน่อยนะแบบว่าเห็นหรือเปล่าว่าฉันทำ quest ครบจริงๆนะเนี่ยเหลืออีกแค่อันเดียวแล้วว่ะไม่ยุติธรรมเลย
หรือมันอาจจะครบแต่มันแค่ไม่ขึ้นเฉยๆ เอ็น เจ
ก็เป็นไปได้นะโมโหโอ้โหนี่โมโหมานั่งเล่นเกมดีกว่าชิกกี้แล้วฉันหายไปโปรดรู้ไว้ฉันหลงไปได้อยู่ข้างในเขาวงกต
เอาเฮ้ยเข้าไปทำไม เอ็น เจ
<laughs> เออมันหาไม่เจอเฮ้ยคุณลุงมาพอดีเลยคุณลุง
นี่ไงฉันเดินมาดูให้ว่ามันมีหรือเปล่า
คุณลุ ง
เหมือนจะไม่มีนะ เอ็น เจ แปรงทาสีเนี่ย
ไม่นะคุณลุงทำไมถึงทำตัวอย่างนี้คุณลุงไม่มีแปรงทาสีแล้วคุณลุงจะเป็นทำไม
อ้าวงี้แล้วแปรงทาสีอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็นั่นนะสิแปรงทาสีอยู่ไหนอ่ะหรือว่าจะอยู่ในกรงสัตว์อันนี้แต่ว่าทำไมแปรงทาสีไม่อยู่ที่กรงสัตว์ล่ะไม่มีนะมีแต่ขลุ่ยอ่ะน้องๆช่วยบอกหน่อยสิแปรงทาสีอยู่ที่ไหนอ่ะบอกเดี๋ยวนี้เลยเร็วฉันรออยู่ไม่ได้ยินเลยโถ่เอ้ยโอ้ยปกติมันจะอยู่ตรงนี้นี่นาแล้วทำไมถึงไม่มีเลยอ่ะไม่มีแปรงทาสีแล้ว quest จะสำเร็จได้ยังไงหมายความว่ายังไงแต่ละรอบมันจะสุ่มอย่างนั้นเหรอ
โอ้ เอ็น เจ ฉันเพิ่งจะสังเกตเห็นมันอยู่ตรงนี้ เอ็น เจ
อะไรโอ้ no
<laughs> มันอยู่ข้างๆคุณลุงขายเฟอร์นิเจอร์อะ
ชิกกี้ซื้อมาให้หน่อย
มันไม่ต้องซื้อมันหยิบได้เลยนะ
หยิบมาที่เดี๋ยวเปิดไม่ทันเดี๋ยวคุณลุงหาย
ได้เลยเดี๋ยวฉันหยิบให้นะโอ้โห
โอ้แล้วจะมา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 แล้ว
มันเขียนอยู่ตรงนี้ว่าฟรีอ่ะ
โอ้โหอ้า
โอ้ยหายไปแล้ว เอ็น เจ เธอได้มาหรือเปล่า
ไม่ทัน
ว้ายคุณลุงไปแล้ว เอ็น เจ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันกำลังจะหยิบเลยจะติดมือนะหยิบมาเปล่าเนี่ย
ฉันได้แต่อ่าที่ paint กำแพงมาสิโอ้โหแบบนี้เธอคงต้องรอรอบต่อไปแล้วแหละ
ว้า
ว้ายโอ้โหตัวใครตัวมันแล้วแบบนี้แต่ฉันไปเติมไฟต่อดีกว่านะฉันว่าโอ้โหภารกิจอย่างนี้ของเธออันสุดท้ายก็ง่ายเลยสิก็แค่เอาแปรงมาระบายสี
ยไปดีกว่าโอ้ย ง่ายจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า quest ไม่เคยสำเร็จสักอันหนึ่งอะให้ตายเหอะชิกกี้คุณลุงมาแล้ว quest ของฉันจะสำเร็จแล้ว quest ของฉันจะสำเร็จแล้ว
โอ้โห เอ็น เจ ส่วนฉันเนี่ยนะตีแมมมอสเป็นแบบว่าห้า หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวแล้วเนี่ยจนได้แบบว่ากิน เนื้อแมมมอสจนเบื่อแล้วยังไม่ได้เลยอ่ะไอ้เจ้างาแมมมอสเนี่ย
โอ้ยนาย นายจะกลายเป็นเอสกิโมของแท้แล้วได้มาแล้วแป้งเราก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์จากคุณลุงใช่เปล่า
ใช่แล้วซื้อพวกแบบว่า bean bag ก็ได้นะ เอ็น เจ
bean bag เหรอแล้วเก้าอี้ได้ไหมอ่ะ
เก้าอี้ก็น่าจะได้เหมือนกัน
มันไม่มี bean bag อ่ะเอาเป็นว่าฉันลองซื้อไปหลายๆอย่างที่ดูเหมือนจะ paint ได้ก็แล้วกัน
โอเค
เรียบร้อยกลับแคมป์กันเลย
ไปเลยไหนดูซิว่ามันจะ paint ได้จริงหรือเปล่า
ก็นั่นนะสิโอ้ยจำฉันได้นี่ฉันไม่ได้เลือกสีเลยนะแต่มันเลือกสีฟ้ามาให้ฉันเลยอ่ะเกิดมาพร้อมกับสีฟ้าก็อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นแต่ว่าในแคมป์เราไม่ปลอดภัยอยู่นะเนี่ย
ก็เดี๋ยวจัดการก่อนเลยดิลูกซอง
ว้าวโอ้
โอ้ยอะไรแล้วนะโอ้โห my god
ระเบิดไฟครับพี่
อืมยิงเข้าไป
อื ม
นี่คาวติสสุกนี่กินได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะทิกกี้ <laughs> เอาหลังงั้นวางปุ้งปังปุ้งไปไงโอ้โหนักศิลปะที่สุดเลย
เอาแหละทาสี quest ของเธอก็จะเสร็จแล้วเอาเลยทาเลย เอ็น เจ
ถ้าทายังไงอ่ะอันนี้คือฉันทาไปแล้วเปล่าเอ๊ะทายังไงอ่ะ
เอ๊ะทาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันเลือกสีก่อนแล้วกันอ่ะสีฟ้าโอ้ไม่ใช่นั่งอย่างนั้นสิไม่เห็นทาได้เลยอ่ะโอ้ยคุณลุงสงสัยนี้จะไม่ได้
เฮ้ยฉันวิ่งมาซื้อให้อยู่ เอ็น เจ รอแป๊บหนึ่ง
เร็วๆชิกกี้
เฮ้อโอ้ยฉันได้มาหนึ่งอันได้
ไม่
pillow มา
โอเคพี่โลน่าจะได้อยู่มั้งนะทำไมเก้าอี้ไม้ถึงไม่สามารถจะ paint สีได้ในเมื่อไม้กับสีมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เอาดิลองอันนี้ดู เอ็น เจ ฉันไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนเลย
เอาเจ็บป่ะป้าปูฮู
โอเค ขึ้นว่า quest สำเร็จหรือเปล่า
ย ขึ้นด้วยขวาบนเล็กๆสีเหลือง
เออมันเป็นอันเล็กๆแบบนั้นแหละตอนแรกเธออาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้
ก็เป็นไปได้นะ
ถ้าอย่างนั้นภารกิจของเธอก็สำเร็จหมดแล้ว
สำเร็จแล้วทุกคน
เออโอ้โหภารกิจแต่ละอันนี่มันสุ่มดูนะว่าแบบว่าเราจะได้อันง่ายหรืออันยาก
ก็นั่นนะสิโอ้โหยซึ่งแบบว่าอย่างของชิกกี้เนี่ยยากอยู่นะต้องหาเขาแมมมอสอ่ะ
ใช่แล้วหาของแมมมอสต้องสองอันโหดร้ายมากเลยนี่ฉันเล่นมาฆ่าไปเป็นสิบยังไม่ได้เลยอะ
<laughs> โอ้ยสู้ๆนะชิกกี้
เอาแหละก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ฟาร์มเพชรได้โอเคอยู่พอสมควร
ใช่แล้วบอกเลยว่าก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำนะทุกคนนะ
และรู้สึกว่าเขาจะอัปเดต buff อาชีพใหม่มาด้วยแหละ เอ็น เจ อาชีพแวมไพร์นะรู้สึกว่าโหดขึ้นเยอะเลย
เออใช่แล้วเห็นว่ากันว่าเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า
อะไรสักอย่างเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดู
ใช่แล้วถ้าอยากรู้ก็รอดูกันเลยคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับทุกคน
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ยเมื่อไหร่ช่องจะหายโดนแบนสักทีเนี่ย
โอ้ยไม่หายโดนแบนสักทีเอ้ยโอ้ย
<laughs>
quest สำเร็จจริงด้วยโอ้โหกดเคมเลยดีกว่าป้าบป้าบป้าบโอ้โหได้กองไฟอะไรกันเนี่ยอัปเกรดกองไฟอย่างนั้นเหรอโอ้โหสุดยอดได้เพชรได้เพชรโอ้เต็มหน้าจอเลยตอนนี้เต็มจอเลยเฮ้ยได้กองไฟแบบว่าเหมือนจะเป็นกองไฟอุกกาบาตยังไงก็ไม่รู้ได้เพชรได้เพชรสุดยอดอันสุดท้ายได้เป็นเพชรมาด้วยเจ๋งแจ๋วคุ้มสุดๆไปเลยน้องๆ